สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ก็นะฮะมีเรื่องเจ๋งๆมาเล่าให้เพื่อนๆฟังอีกแล้วนะฮะ ถ้าเพื่อนๆจ่ายเงินนะฮะ จ่ายเงินค่าเช่าแค่นิดเดียวแต่สามารถย้ายบ้านทุกวัน นะฮะนี่คือระบบแบบใหม่นะครับจ่ายเงินนิดเดียวแต่สามารถย้ายบ้านได้ทุกวันนะย้ายบ้านได้ทุกวัน ทุกวันเลยนะเพื่อนๆทุกวันเลยและนั่นก็คือบ้านหลังนี้ครับนี่คือบ้านหลังนี้นะบ้านหลังนี้ครับ บ้านหลังนี้ นะ แล้วยังไงฮะได้ไงฮะ ตอนนี้เรามาอยู่ที่ต่างจังหวัด เรามาอยู่ที่ต่างจังหวัดแล้วตรงนี้คือภูเขา ด้านหลังคือทะเลเดินไป1 นาที นะ แล้วก็เขาทะเลแล้วก็มีออนเซ็นนะฮะเพื่อนๆผมพูดใหม่นะตอนนี้ที่ญี่ปุ่นประมาณ 4:30 นด้านนี้เขาเห็นไหมเขา อยู่ด้านนี้นะฮะ และด้านนี้คือทะเลด้านนี้คือทะเล นะฮะ <coughs> แล้วที่นี่เป็นระบบแบบใหม่นะครับในประเทศญี่ปุ่นปัจจุบันนี้มีบ้านร้าง ในญี่ปุ่นฮะ มีบ้านร้าง 200,000 หลังคาเรือน บ้านหรูๆบ้านเจ๋งๆนะฮะบางบ้านนะฮะ เป็นบ้านที่แบบว่านะบ้านหรูๆเจ๋งๆ แล้วนะเราสามารถเช่าในราคาที่ถูกได้มีบริษัท เจ๋งๆมีบริษัทใหญ่ๆนะเขาจัดการเช่าบ้านแล้วมาแบ่งซอยให้เช่าแล้วที่เจ๋งอย่างหนึ่งคืออะไรไหมฮะ ให้วัยรุ่นให้เด็กๆมาอยู่เพราะฉะนั้นเพื่อนๆ ถ้าเป็นระบบสมมติเพื่อนๆมาเที่ยวญี่ปุ่น จ่ายเงินประมาณ 40,000 เยนก็คือ 10,000 บาทแต่คุณสามารถย้ายบ้านทุกวัน วันนี้ที่นี่วันนี้ริมทะเลวันนี้ริมภูเขาวันนี้อยู่โตเกียววันนี้อยู่โอกินาวาวันนี้อยู่โอซาก้า เป็นอย่างนั้นได้หรือเปล่านี่เป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้น แล้วยังไม่เคย on air มาไม่เคยไปถ่ายที่ไหนมาก่อนวันนี้เดี๋ยวเพื่อนๆจะเข้าไปข้างในเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆเข้าไปข้างในนะฮะเดี๋ยวไปดูเกสต์เฮาส์ <coughs> นะแล้วบริษัทเนี้ยนะฮะ เขารวบรวมคือ ช่วยป้องกันนะฮะหมายถึงว่ายังไงฮะ ให้ผู้คนนะฮะที่ บ้านร้างนะชานเมืองเนี่ย แต่ไม่มีใครมาอยู่เอาคนนะในเมืองมาแบ่งกันอยู่กันเดี๋ยวเข้าไปดูในบ้านกันเป็นยังไงเดี๋ยวผมขอใส่หน้ากากแป๊บนึงฮะเดี๋ยวถ้ามีเวลาเดี๋ยวพาเพื่อนๆไปดูที่ทะเลด้วยนะฮะไปดูที่ทะเลด้วยนะเป็นน้องคนหนึ่งนะเดี๋ยวผมสัมภาษณ์ผมขอใส่หน้ากากแป๊บนึง ใส่หน้ากากแป๊บนึงเข้าไปดูบ้านข้างในกันเลยนะฮะถ้าเป็นประโยชน์เข้าไปดูกันและระบบนี้เผื่อเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆและเอาไปใช้กับเพื่อนๆได้เดี๋ยวไปดูข้างในกันนะฮะ เข้าไปเลยในบ้านหลังนี้ครับบ้านหลังนี้ เข้าไปเลยนะฮะเข้าไปแล้ว ตึ๊ดนี่รองเท้าเป็นอย่างนี้ครับรองเท้าเป็นอย่างนี้ ถ้าเป็นประโยชน์ฝากแชร์นะเดี๋ยวเพื่อนๆอยากเข้าไปดูไหมฮะ <coughs> นะฮะหนึ่งในนั้นก็มีเกสต์เฮาส์นะฮะ เข้าไปแล้วก็แบ่งนะนี่คือห้องที่1 102 101นะครับ แล้วก็เข้าไปใช้ส่วนรวมเพราะฉะนั้นที่นี่ที่เจ๋งคือ <coughs> นะฮะเพื่อนทุกคนคนที่มาอยู่ที่มีคนอังกฤษมีคนญี่ปุ่นมีคนอะไรนะฮะมาอยู่ด้วยกันบางคนอยู่1อาทิตย์แล้วก็ย้ายไป สามารถย้ายได้จ่ายเงินก้อนเดียวย้ายได้เลยนะฮะ จ่ายเงินก้อนเดียวได้เลยแล้วมาดูกันครับว่า เขาหายไปไหนอยู่ไหน กลับขึ้นไปข้างบนหรือยังมาไดดูですねライブ始めましたよ。 <laughs> 今300人ぐらい見てくれてます。
こんにちは。
こういう感じ、ちょっとこういう感じですね。あれあれれどうなんだっけ
質問がありますか？
質問ありますよ。
タイから。
เพื่อนเพื่อนเพื่อนๆครับเดี๋ยว
うん。
เพื่อนๆเดี๋ยวนะเป็นอย่างนี้
はい、純ちゃんです。
こういう感じです。こういう感じです。300人ぐらい。320人
300 人。
ね。<laughs> 見てくれてます。はい。ครับ <coughs> はい。もう昼間なんで今タイだと1時ぐらいだから夜だったらもっといっぱい見てくれますね。はい。 <coughs> นี่คือซากุไรさんคุณซากุไรนะครับเป็นคนที่นะฮะจัดการเกี่ยวกับเรื่องนะฮะเอาบ้านเช่าบ้านมาแบ่งให้กับผู้คนได้อยู่กันนะฮะ แล้วก็ นี่ครับจะไปปีนเขาเอเวอเรสต์เอเวอเรสต์ 登るんですね。
はい。西川文明。
西川さんคือ西川文明นะครับแล้วคนนี้คือはい
あ、ジャブスと申します。
เจฟ
そう、英国から。
บอกแกบอกไม่รู้ภาษาอังกฤษ
イギリスから来た。そう、アメリカ人じゃないです。
บอกว่ามาจากภาษามาจากนะครับอังกฤษครับどんなきっかけで皆さん住むようになったんですかはいคนเที่ยวทำไมเหรอ โอเค ครับ
移住先を探してます。
はいอ๋อคุณผู้หญิงคนนี้ครับกำลังจะหานะครับหาบ้านที่อยู่นะเดินทางมาแล้วเนี่ย20กว่าแห่งนี่20箇所ぐらい回ったんですね
20 箇所回りました。
はい20箇所นะเป็นผู้หญิงคนเดียวนะฮะเป็นผู้หญิงคนเดียวย้ายบ้านคืออยากจะดูว่าที่ไหนเป็นที่ที่อยากอยู่ นะฮะตะเวนมาแล้ว4เดือนมา20รอบนะฮะ20แห่งนะครับ何箇所ぐらい回ったんですかมาดูได้ว่าแก
今、うん、6か
มากี่ครั้งแล้วครับ はい
6?
はい
8かな。
8箇所
うん、8か所かな。
ครับก็มาดู
今ちょっと2月ばかりなので
เริ่มมานะฮะ
本当に今年に始めて、
はい
そうすると全国に旅したい。
เริ่ม
働きながら。
<coughs> แทนที่จะนะฮะ แทนที่จะอยู่นะครับอยู่ที่ เดียวกันนะฮะแต่จ่ายเงินครั้งเดียวนะฮะจ่ายเหมือน 44,000 เยนแต่ย้ายได้ไม่อั้นคืนนี้อยู่ที่นี่คืนนี้อยู่ที่นั่นอยู่ได้ตลอดนะครับ ย้ายมาเริ่มตั้งแต่เดือน2นะครับ ไปมาแล้ว8ที่นั่นก็ช่วยอะไรต่างกัน
僕は30箇所ぐらいですね。
แล้วตอนนี้ย้ายมาแล้วนะฮะ
はい。
30ที่ 30ที่แล้วก็ที่เจ๋งที่สุดเนี่ยよかったら皆さん行ったとこすごい良かった写真見せてไหมเดี๋ยวให้ดูหน่อยครับว่าตรงไหนที่ไปดูแล้วภาพสวยแล้วบอกว่าไปดูเนี่ยบางทีไปแบบคฤหาสน์เลยนะเพื่อนๆคฤหาสน์เลยนะนี่เดี๋ยวขึ้นไปดูบ้านทั้งหมดไปดูข้างในกันよかったら横にしてもらいますไปดูกัน เดี๋ยวดูภาพข้างๆกัน เดี๋ยวให้ดูกันเลยนะเขาจะโชว์ให้เห็น ที่บอกว่าสวยมากๆอ่ะ นี่ออนเซ็นส่วนตัวออนเซ็นส่วนตัว
温泉、見ますか？
ออนเซ็นส่วนตัวอ๋อ อย่างนี้เลยนะนี่บ้านออนเซ็นส่วนตัวเลยนะอย่างนี้เลยนะฮะ โอ้โห
ああ。
อยู่คนเดียวนะอยู่คนเดียวอยู่ในราคาจ่ายผมพูดใหม่นะ 44,000 เยนนะฮะ แต่ นะราคาถึงธรรมดาถ้าเพื่อนอยู่ที่ จ่ายค่าโรงแรมนะฮะคุณอยู่ที่เดียวเปลี่ยนไม่ได้แต่นี่เปลี่ยนได้ไม่อั้นแล้วก็ราคาเดียวนะไม่ต้องจ่ายเพิ่มอีกแล้วค่าน้ำค่าไฟ ทุกอย่างฟรีหมด นะฮะค่าน้ำค่าไฟค่าแก๊สทุกอย่างฟรีหมดใช้ได้ให้ โอ้ยครับ失礼しますนี่ฮะนี่ฮะ นี่คือどこですかนี่คือภาพที่สวยที่ชอบ ที่ฮิโรชิมาโอโนมิจิเกสต์เฮาส์のゲストじゃなくてお家の姿どんな感じですかไปได้เพราะนั้นได้เที่ยวตลอดเลยฮะ นี่ในบ้านจะเป็นอย่างนี้รูปร่างเปิดหน้าต่างออกมานะฮะเปิดหน้าต่างออกมาเนี่ยจะเป็นอย่างนี้เลยนะฮะบ้าน นะฮะนี่ก็ตอนนี้ก็เป็นโอ้ นี่ดูนี่สวยไหม
南房総の日没。
นี่ โอ้นี่สวยไหมสวยไหมสวยไหมต้องมาจากไหน
見ますか見ますか。
สวยไหมโคตรมีอ้าวมีมัสเน่
見えます。いいね。
โอ้โหเห็นไหมเห็นไหมเนี่ย เห็นวิวสวยๆไหมคุณสามารถย้ายบ้านไปเรื่อยๆวันนี้อยากอยู่ริมทะเลวันนี้อยากอยู่คฤหาสน์นู่นนี่นั่นได้เลยระบบนี้จะเจ๋งขนาดไหนเพื่อนๆนะฮะแล้วคนที่เหมาะกับใครครับเห็นไหม
毎日こんな感じ。
ทุกวันจะเห็นแบบวิวอย่างนี้ต้องมาไหนมีอะไรกันนะ ทุกวันจะเห็นวิวแบบนี้นะฮะแล้วไม่พอคุณสามารถย้ายบ้านตามที่คุณต้องการ และใครเป็นคนจัดระบบนี้รู้ไหมฮะคน นี่ครับรองประธานบริษัทคนนี้คนผู้หญิงคนนี้นะฮะ สามารถย้ายบ้านได้สามารถไปตามที่ไหนก็ได้นะฮะ นี่โอ้โห
はい、でっかい家です。
นี่บ้านใหญ่บ้านหลังเบ้อเร่อเลยนะฮะ อยู่ในคาเดียวกันคุณจะอยู่ที่ไหนก็แล้วอยู่โอ้โหนี่เป็นคฤหาสน์เลยถ้าไม่เสียหาย ให้อาจารย์ฮันเช่ากันนะทุกคน เห็นชัดไหมเนี่ยผมมองไม่เห็นเนาะนี่มาซื้อ
難しいかしら。
เจ๋งมากเลยทุกคนนะฮะแล้วเขาไปเอาบ้านมาจากไหนบ้านล้าง ให้โอ้โหนี่บ้านล้างมาใช้นะครับเพื่อนๆนี่มาซื้อ
雲海、
นี่ก็คือนะฮะ
雲の海。
อยู่บนเหนือเมฆนะฮะ ทะเลหมอกนะอยู่เหนือเมฆนะครับ ไปดูข้างบนกันดีกว่าไปดูข้างบน上の部屋見に行っていいですか
上の部屋、はい。
เพราะนั้นเดี๋ยวเพื่อนๆดูนะเดี๋ยวดูโฉมหน้าของนะนี่คือบางคนนะวันนี้ผมมาขอสัมภาษณ์นะครับเป็นบ้านแบบนี้ทุกคนนะครับไม่รู้จักกัน ความผูกพันของที่นี่ก็คือการ คนที่ไม่รู้จักกันมาเจอกันมานั่งด้วยกันแล้วก็กินข้าวด้วยกันแล้วพาไปเที่ยวด้วยกัน นะฮะแล้วไปดูเจ้าของบ้านกัน上に行きます。はい。じゃあ、はい。ไปดูไป <laughs> สวัสดี ไปดูข้างนอกกันไปดูข้างนอกกันวันนี้ให้ดูกันนิดๆหน่อยๆนะฮะ นี่คือเจ้าของบ้านเจ้าของบ้าน เจ้าของบ้านนะฮะระบบคือยังไงระบบคือยังไง ระบบคือนะฮะ เดี๋ยวมาเล่าอีกทีกันดูในรายการดูในรายการดูให้รู้กันแล้วก็แล้วกันนะฮะ เจ๋งมากระบบนี้เพื่อนๆเพื่อนๆเอามาใช้ในบ้านเราก็ได้นะสามารถ ย้ายไม่อันเดี๋ยวไปดูข้างบนกันดีกว่าห้องจะเป็นยังไงไปดูห้องบน ถ้าเป็นประโยชน์ฝากแชร์ด้วยนะครับนี่ไปดูข้างบนกัน อย่างนี้ฮะ หนึ่งในนั้นข้างล่างนี้ก็มีคนเข้าไปอยู่กันแล้วนะฮะตรงนี้ห้องว่างอยู่วันนี้ว่างอยู่จะให้เข้ากันได้ไหม เข้าไปได้เปล่าวะนี้อ๋อนี่ไงนี่ไง ห้องนี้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  แล้วก็ห้องนี้มีคนอยู่ไหมเนี่ย นี่เป็นอย่างนี้ ห้องเป็นอย่างนี้อ๋อ誰かいるんだごめんなさいごめんなさいちょっともう入っちゃってるんですね。すいませんごめんなさい失礼します。มีคนเข้าไปอยู่แล้วโทษทีเข้าไปอยู่แล้ว เข้าไปอยู่แล้วนะครับเพราะนั้นโชว์ไม่ได้ทุกคนอยู่หมดแล้วตะกี้นี้ตอนที่เช่าตอนที่เข้าไปถ่ายทำเนี่ยไม่มีคนอยู่นะฮะเดี๋ยวไปดูทะเลกันดีกว่า จะพาเพื่อนๆไปดูทะเลกัน จะพาเพื่อนๆไปดูทะเลกัน ขอออกไปนิดหน่อยนะครับผม พาเพื่อนๆไปดูทะเลกัน ของเจ๋งที่นี่ ของดีที่นี่ มาดูไลฟ์สดกันนะฮะ เพราะฉะนั้น คือเรื่องราวนะเรื่องราวมันเป็นอย่างนี้เดี๋ยวผมขอใส่รองเท้าก่อนนะ เรื่องราวเป็นยังไงเรื่องราวเป็นยังไง ได้ยินไหมเอ่ยได้ยินไหมเอ่ย จริงๆแล้วต้องรีบ ต้องกลับขึ้นซิงคังเซ็นกลับบ้านไปโตเกียวนะวันนี้เรามาถ่ายกันชานเมืองว่าไงฮะ
ขออนุญาตค่ะกล้องเสร็จแล้วค่ะถ้าสมมติว่าจะกลับกันกลับได้แล้ว
โอเคจะกลับกันแล้วนะเดี๋ยวผมขอลอง3 นาทีเขาจะกลับกันแล้วนะฮะเขาจะกลับกันแล้ว เขาเชิญเรากลับแล้ว <coughs> นะฮะแต่ดูนี่ว่า มันเจ๋งเจ๋งมากเพื่อนๆจ่ายเงินก้อนเดียว จ่ายเงินครั้งเดียวแต่ย้ายบ้านได้ทุกที่ นี่ทางนี้ พอออกมาปุ๊บเนี่ยไปออนเซ็นนะฮะอยู่ในเมืองแบบเงียบๆไม่มีคนนะฮะไปออนเซ็น แล้วก็ ไปเขาไปทะเลนี่เดินไปตรงเนี้ยทะเล1 นาทีผมพาเพื่อนๆวิ่งไปดูทะเลแป๊บหนึ่งก็แล้วกันนะฮะ ดูความสวยงามมาก นะฮะและระบบนี้ถ้ามาใช้ในประเทศไทยได้จะเจ๋งขนาดไหน นะฮะคือบางคนนี่ ชอบเมืองเกียวโตก็อยู่2 อาทิตย์เลย บางคน ชอบ นะฮะ ฮอกไกโดก็อยู่ได้เลย47 จังหวัดทุกจังหวัดมีหมดเลย ตอนนี้เราออกมาข้างนอกนะฮะ เดี๋ยวเดินแป๊บนึงขอเวลา1 นาทีถึงแล้วไงนี่47 จังหวัดมีหมดเลย นะแล้วก็คิดดูนะฮะเขาชอบที่นี่แล้วทุกคนเนี่ยถามว่าอาชีพอะไร อาชีพที่นะฮะ ไม่เดี๋ยวตอนนี้ในช่วงนี้คนมาเยอะมากเพราะอะไรครับ เพราะว่า telework เขาเรียก telework ก็คือหมายถึงว่า คนที่ต้องไปทำงานที่บริษัทเนี่ยเดี๋ยวนี้ ระบบใหม่คือไม่ต้องทำงานที่ไม่ต้องไปทำงานที่บริษัทแล้วอะ ไม่ต้องทำงานที่บริษัทคือทำงานที่บ้านได้แล้วอะนะคือทำงานที่บ้านได้แล้วอะ เพราะฉะนั้นทุกคนก็ อยู่บ้าน ทำงานแล้วก็ออกไปเที่ยวเพราะฉะนั้นกลางวัน ทำงาน ไอ้กลางวันนะคนที่ทำงานทางอินเทอร์เน็ต คนที่ทำงานทาง อินเทอร์เน็ตเนี่ยเขาบอกว่าเมื่อคุณผู้หญิงเมื่อสักครู่เนี่ยนะฮะพาเธอมาสัมภาษณ์ตรงทะเลนี่ทะเลอยู่นี้ นี่ทะเลเห็นไหมเห็นทะเลยัง นะฮะเดี๋ยวแป๊บนึงไปดูกันรีบวิ่ง นะฮะ สัมภาษณ์ ที่ทะเลเนี่ยเธอบอกว่าทุกวันจะออกมาเดินเล่น ทุกวันจะออกมาเดินเล่น ประมาณชั่วโมงครึ่งแล้วก็พอเบื่อ ก็ย้ายบ้าน พอเบื่อก็ย้ายบ้าน ย้าย ที่อยู่เดี๋ยวไปเกียวโตเดี๋ยวไปโอกินาวาเดี๋ยวไปโตเกียวนี่ทะเล เป็นไงสวยงามไหม วิวสวย เดินออกมา1 นาทีนี่เขาทะเลอย่างนี้เลย นี่อยากโชว์ให้เพื่อนๆได้เห็นเนี่ยเนอะ เป็นอย่างเงี้ยดูดิ ไม่มีคน แล้วเขาบอกว่านะฮะ เขาบอกว่า มันเป็นแหล่งที่ นะฮะคนธรรมดาจะไม่รู้กัน นะ มากกว่าแหล่งท่องเที่ยวธรรมดา นะเพราะฉะนั้น นี่แหละ เขาเรียกอะไร เป็นระบบที่นะฮะ ย้ายบ้านไม่อั้นบางทีอยู่บนยอดเขา บางคนอยู่ที่ บางที่เป็นคฤหาสน์น่ะ บ้านหรูๆบ้านเจ๋งๆเป็นคฤหาสน์นะแต่ว่าผมต้องเดินกลับแล้วนะให้ดูแป๊บเดียวเพราะทีมงานรออยู่ นะเป็นคฤหาสน์แต่ไม่มีใครใช้ปัจจุบันนี้บ้านร้างเยอะมากคนชรา ในประเทศญี่ปุ่น เขา <coughs> บอกว่าในปี 2000 กว่าๆเนี่ยนะฮะจะมีบ้านร้างถึง20 ล้านหลังคาเรือน 20 ล้านหลังคาเรือนแล้วบริษัทนี้เขาจัดการ 1% ยังไม่ถึง 1% มี220 สาขา อีกไม่นานนี้จะทำ 1% ก็คือ 200,000 หลังคาเรือน 200,000 หลังคาเรือนตรงที่ดีฮะ นะ ลองคิดดูเพื่อนๆมหาศาลน่ะ แล้วบ้านที่ร้างไม่มีใครอยู่อ่ะนะมหาศาลมาก บ้านร้างไม่มีใครอยู่แต่นะฮะขายก็ขายไม่ได้แต่บ้านหรูมีออนเซ็นอยู่ในบ้าน แต่ไม่มีใครใช้ ก็เลยจัดการระบบคือให้คนวัยรุ่น <coughs> มาใช้มาเที่ยว พอได้มาใช้ได้มาเที่ยวเฮ้ยผมกลับถูกทางเนี่ย <laughs> โอเคเข้าไปหน่อย มาใช้มาเที่ยว คนก็มาเที่ยวพอมาเที่ยวก็มีความผูกพันกันแล้วก็รักกัน แล้วก็อาจจะเป็นแฟนกันแล้วก็มาเที่ยวซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำแล้วซ้ำอีกต่อ แล้วก็จะเอาเงินมาใช้ในชานเมือง เพราะในชานเมืองไม่มีคนครับเหมือนอย่างเงี้ยในเนี้ยเดินดูนี่ผมเดินคนเดียวนะเนี่ยไม่มีคนเลย นะในชานเมืองอย่างเงี้ย แล้วเขาก็มาติดกันคือไม่ใช่ถ้านักท่องเที่ยวนะอยู่ในโรงแรมก็ซื้อของในโรงแรมก็จบแต่นี่นะ มีความผูกพันกัน ระหว่างนะคนในพื้นที่คนชราคนหนุ่มคนสาวมาเจอกัน นะ ก็เลย นี่แหละคือระบบใหม่ ซึ่งถ้าประเทศไทยมีจะเจ๋งมากและประเทศญี่ปุ่น เขาเริ่มทำกันแล้วนะ ผมเดินเลยมาหรือเปล่าเนี่ย <laughs> เดินมาไม่รู้เรื่องเลย <laughs> เพื่อที่จะให้เพื่อนๆได้เห็นกันโอเคผมต้องรีบกลับแล้วนะกลับโตเกียวเนี่ยวันนี้และทำไมเรามาถ่ายที่นี่ฮะก็เพราะว่า เดี๋ยวจะมีวิวอีกที่นึงเรียกว่าเปิดหน้าต่างออกมานะเห็นทะเลเลย ในบ้านที่หรูแต่ไม่มีใครอยู่อ่ะเปิดออกมาเห็นทะเลอ่ะ นะเปิดบ้านมาโอ้โหเป็นวิวที่สวยงามมากอ่ะ นะฮะถ้าเราเช่าในโรงแรมนะคืนหนึ่งเป็นพันแต่นี่จ่ายนิดเดียวนะแต่ย้ายได้ตามที่เราชอบเลยสุดยอดไหมล่ะถึงบ้านแล้วกลับมาแล้วกลับมาแล้วกลับมาแล้ว กลับมาแล้วกลับมาแล้ว นึกว่าจะหลงทาง <laughs> นี่วิวเป็นอย่างเงี้ยไม่มีใครอยู่อ่ะ สุดยอดวิวไหมฮะ เพื่อนได้เห็นกันเขาจะกลับบ้านกันแล้วนะ โอเคงั้นก็ ถ้ามีประโยชน์ฝากแชร์นะครับเพื่อนๆจะได้รู้ข้อมูลใหม่ๆแล้วก็ไอเดียแล้วก็สนุกแล้วก็ได้ความรู้ นะครับก็ฝากแชร์ด้วยครับเดี๋ยวผมเข้าไปเดี๋ยวผมต้องใส่หน้ากากนะเดี๋ยวแป๊บนึง เข้าไปข้างในกัน โอ้ เข้าไปละเข้าไปละ เข้าไปละเข้าไปละ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เขาจะกลับกันแล้วเขาจะกลับกันแล้ว แป๊บนึงเขาจะลากลับกันแล้วนะเนี่ย แป๊บหนึ่งนะ วางแป๊บหนึ่ง ให้เขา bye bye กันก่อนนะ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะผมจะพาเพื่อนๆไปสวัสดีทุกคนกัน ครับเดี๋ยวผมใส่หน้ากากแป๊บหนึ่ง แล้วก็ 皆さんโอ้รอกันทุกคนเลย <laughs> 今330人ぐらい見てくれてます。はい、OK。สวัสดีครับสวัสดีครับまたね。 <laughs> สวัสดีครับไปแล้วบ๊ายบาย。